สวัสดีครับ YourKiteWellDone นะครับ ถึงส่งข่าวถึงเพื่อนๆชาวว่าว ที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับ สำหรับลุงเองเนี่ยห่างหายจาก การลงคลิปการทำว่าวจุฬาไปนานหลายปีนะครับ จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ยังแอบดูพวกเราทุกๆคนในชมรม ว่าวสนุอีสาน นะครับว่าวจุฬาอีสานของเรานะครับ เป็นชมรมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ หลานลิงทโมนโทษทีทโมน ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องหรือหลานชายอิสระและอาจารย์ชัยยง ว่าแต่ละคนสวยงามมากครับขอชื่นชมด้วยครับ และอีกหลายๆท่าน ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับไม่ต้องน้อยใจถึงแม้ว่าว่าว เราจะสวยไม่สวยไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ เพียงแต่ว่า คุณสามารถทำให้มันขึ้นไปโลดแล่นอยู่บนท้องฟ้าได้เนี่ย คุณ คือยอดคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นว่าวรุ่นเก่าๆ ที่บอกว่าตัวเองทำไม่สวย สวยไม่สวยไม่สำคัญ ตัวผมเองไม่ใช่ คนนิยมว่าต้องทำให้สวยอย่างเดียว เพียงแต่ว่าผมทำให้มันขึ้นไป ลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ก็เป็นความภูมิใจนะครับ หายไปหลายปีเนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวหลายๆอย่างนะครับ เพลินอย่างหนึ่งก็คือไปเป็นจิตอาสาให้วัดแห่งหนึ่งที่บ้านบึง วัดพระทันตะนั่นเองหลายๆคนคงได้ เห็นแล้ว จากการแชร์ไปใน Facebook ของเรานะครับ ก็ขอชื่นชมน้องๆและหลานทุกคน นะครับด้วยความจริงใจ ขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามทุกคนนะครับ ว่าว จุฬาโคราช หรือนครราชสีมาก็สวยงามมากนะครับเป็นว่าวทรงที่ คล้ายกับว่าวจุฬา พิษณุโลกสุโขทัยมากนะครับ อีกคนที่หายไปจาก การโพสต์ลงในว่าวก็คือ น้องอนุภาพที่ราชบุรีคนนี้ก็ฝีมือจัดจ้านคนหนึ่งนะครับในการทำว่าวแล้วก็ทำ สนู นะครับ ของ ไผ่นะครับ ไผ่ ที่มาใหม่ก็มีก้านลานซึ่งก็ไม่น่าสนใจมาก น่าสนใจตรงไหนตรงที่ว่ามันไม่มีป้องไม่มีข้อ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ ตัวลุงเองนี่เคยเห็นต้นลานมานานมากแล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนนั้นก็ประมาณ สักปี 2500 นะครับนานมาก ต้นลานไม่คิดว่าก้านลานมันจะมาเป็น ส่วนในการทำว่าวได้ เพียงแต่เคยเห็นคนโบราณเขาใช้แต่ใบลาน หรือใบตาล เคยกินลูกลานกันนะครับ ตอนนี้ก็ทราบว่ามีอยู่น้อยแห่งมากสำหรับต้นลาน นะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนน้องๆหลานๆพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคน ขอโทษบางคนที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับก็ลืมๆไปบ้าง นะครับ ที่มีเห็นบ่อย ไม่ขาดหายไปก็คือหลานทโมนนะครับ แต่ละคนก็น่ารักมาก สำหรับคนที่ ทำว่าวไม่สวยก็ไม่ต้องน้อยใจครับทำต่อไป ทำไปเรื่อยๆก็จะสวยเองนะครับ หลายๆคน ชอบถามกันมามากว่า ทำไมว่าวบางรุ่นจึงต้องมีหาง ทำไมบางรุ่นไม่มีหาง บางแบบหางสั้นบางแบบหางยาว สำหรับลุงเองเนี่ยลุงชอบประเภท ว่าวสไตล์นี้ทำไมชอบทรงนี้ ทำไมต้องตัดหัว ทำไมต้องตัดหัว เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยลุงเอาใส่ในรถนี่ไปเล่น ข้อจำกัดของ ลุงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่เล่นว่าวที่อำเภอศรีราชานี่มีน้อยมาก อิจฉาเพื่อนๆหลานๆน้องๆหลายคนที่มีทุ่งนากว้างใหญ่ให้เล่น เมื่อมีที่เล่นจำกัดนะครับ โอกาสที่จะไปใช้สถานที่เล่นก็ หาได้น้อย ลุงจะต้องวิ่งใส่รถไปไกลๆ จึงจำเป็นต้องตัดหัวออก คันสนูก็ต้อง ถอดออกได้เห็นไหมใส่รถไป จึงเป็นที่มาของการเล่นว่าวลักษณะ ว่า เย่อกับว่าวนะฮะเย่อกับว่าว คือความสุขของลุงเนี่ย มี ถ้าได้มีโอกาสได้เล่นว่าวสักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงลุงก็ภูมิใจแล้วนะครับ เล่นกับว่าวก็คือลักษณะว่า เล่นลมแรงมาก ตอนหัวลมจะแรงมาก การ หมุนควงของว่าวจะทำให้เกิดเสียงดัง น่าตื่นเต้นมากนะครับ มีแต่คนเขาเล่น เขาเรียกเย่อกับปลาในทะเลแต่ลุงมาเย่อกับว่าวก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ น่าสนใจมากใครจะลองเอาไป เล่นดูก็ น่าสนใจดีนะครับ สำหรับว่าวตัวนี้ ลุงเพิ่งเอามาปรับปรุงใหม่จากตัวเก่า อันนี้เป็นประเภทปีกแข็งปานกลาง คือช่วงนี้จะโตประมาณสัก8 มิลนะ8 มิลลิเมตร มันจะมีปีกอ่อนก็คือตัวนี้ ปีกอ่อนตัวนี้ก็ประมาณ7 มิล ส่วนจะมีอีกตัวหนึ่งก็จะทำตัวนี้อีกตัว ตัวนี้ประกอบใหม่ จะเป็นปีกแข็ง คือช่วงนี้จะเป็น10 มิล จะเลี้ยวมาถึงนี่ ตรงนี้ก็ประมาณ6 มิล ไม่เนาะหรือเกือบ5 มิล ส่วนนี้จะยาวแค่80 เซนนะฮะ80 เซน 80 เซนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นช่วงตัวนี้จะปีกแข็งกว่าเพื่อน จะเป็นตัวที่3ไม่รู้ว่าการต้อนรับลมหนาวลมเหนือปีนี้จะทันหรือไม่นะครับเพราะว่าเนื่องจากติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ สื่อสารมาถึง พี่ๆน้องๆหลานๆแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ